เอ๊ะ เราตายซะแล้วเหรอ ทั้งที่ทุกคนยังมีชีวิตอยู่เลย ทั้งที่รักขนาดนั้นแท้ๆ ถ้าอย่างนั้น มาตายไปด้วยกันนะ สวัสดีค่ะ เรา Chiaki วันนี้เราจะมาเล่นเกม Decollate Decoration Demo เกมนี้ยังเป็นตัว demo อยู่เลย เกมนี้เป็นเรื่องราวของสาวน้อยที่อยู่ๆก็ไปเฝ้ากับรากมะม่วง โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่ว่าเธอยังอาลัยอาวรณ์แฟนตัวเองอยู่ ทั้งที่ไม่อยากตายแท้ๆแต่ก็ไม่อยากจะแยกจากกับแฟน ถ้าอย่างนั้นก็แค่ลากอีกฝ่ายให้ไปลงนรกด้วยกันเท่านั้นก็พอแล้วนี่ เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะงั้นเราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้แฟนตุยไปอยู่ด้วยกัน เพื่อ เพลงนั้นไม่นึกถึงเกมเก่าเหมือนกันนะ คุณตุย มี auto save ด้วยตะกี้ น่าจะเป็นระบบ auto save เนาะ คุณพบว่าตัวเองอยู่ตรงหน้าอพาร์ตเมนต์ แล้วคุณก็ได้รู้ตัว ว่าคุณได้ตายไปแล้ว คุณนึกสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันนะ ทั้งที่คุณไม่เคยทำอะไรชั่วร้ายมาก่อนแท้ๆ แต่หางปีศาจโผล่แล้วนะ วิญญาณของคุณจะต้องได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอน ใช่ไหม คุณเงยหน้ามองไปที่อพาร์ตเมนต์ และในตอนนั้นเอง คุณก็ได้รู้ตัว คุณมาที่นี่ เพื่อมาเจอกับเขา ชายผู้หล่อ smart มาดเท่เป็นผู้ใหญ่และสุภาพ แถมมีอารมณ์ขันด้วย คุณรักเขา ความรู้สึกนั้นมันเหมือนกับว่าจะนำพาคุณให้กลับฟื้นคืนมาจากความตาย คุณก้าวขึ้นไปบนบันไดขึ้นสนิมไปที่อพาร์ตเมนต์ กริ่งห้องของเขาใช้งานไม่ได้ เพราะงั้นคุณเลยเคาะประตู แต่ตายแล้วอะนะ เขาก็มาเปิดด้วยนะ แล้วก็ปิดใส่ด้วยนะ อืม แต่ว่าเขามองไม่เห็นคุณ เขาไม่เคยสังเกตเห็นคุณมาก่อนเลยด้วยซ้ำ และอยู่ๆ คุณก็เกิดกลัวขึ้นมาที่จะไปจากโลกนี้ มันไม่สำคัญหรอกว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ดีแค่ไหน แต่ว่าความคิดที่ว่าจะต้องแยกจากกับชายคนนี้ แม้ว่ายังไงมันก็โหดร้าย ยิ่งกว่าแดนชำระ คุณรู้สึกเหมือนกับหัวใจของตัวเองยังสั่นไหวอยู่ ลึกลงไปในร่างกายของคุณที่ค่อยๆเสื่อมสภาพลง คุณรู้สึกว่าวิญญาณของคุณยังโหยหาเขาอยู่ คุณรู้ว่าตัวเองต้องการจะทำอะไร ถ้าเกิดว่าจะไม่สามารถมาพบกับเขาได้อีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็แค่ต้องพาไปลงนรกด้วยกันก็พอ คุณมั่นใจว่าเขาจะต้องเข้าใจได้แน่ๆ คุณก็แค่ต้องพาเขาไปด้วย ก่อนวิญญาณของคุณจะสลายไป มีมีดด้วย คุณต้องฆ่า สุดที่รักของคุณ ทำไมเขามองไม่เห็นฉันนะ เอ๊ะ ผู้คนเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงวิญญาณหรือเปล่าเนาะ อะ ช่างมันเถอะ ก็แค่ต้องฆ่าเขาซะ แค่ด้วยนะ พยายามสัมผัสหรือพูดคุยกับเขา และพาเขามาอยู่เคียงข้างกัน อย่างไรก็ตาม การสัมผัสกับสิ่งต่างๆในโลกความเป็นจริง อย่างไรก็ตาม การสัมผัสสิ่งต่างๆในโลกนั้น จะทำให้คุณเหนื่อย มีเวลาลิมิตอยู่แค่หนึ่งสัปดาห์ เขาเคยบอกกับคุณว่า บางทีนะ อ่า ประตูที่จะไปสู่สวรรค์เนี่ย จะเปิดอยู่ สี่สิบเก้า วัน เพราะงั้นต้องทำให้เขามากับคุณก่อน สี่สิบเก้า วัน มันน่าเศร้าจะตายถ้าเกิดว่าจะต้องไปจากโลกนี้เพียงลำพัง อ๋อ ทำอะไรดีนะ เดินได้ไหมอ่ะ หนังสือพิมพ์มากมายเลยแล้วก็ใบปลิวด้วย คุยด้วยหน่อย นี่ ทำอะไรอยู่หรอ คุณคุยกับเขา เขามองไม่เห็นคุณ คุณเชื่อว่าจะต้องมีคนที่สามารถสัมผัสได้ถึงผี คุณเหนื่อยและต้องพัก เราน่าจะสำรวจในบ้านก่อนคุยหรือทำอะไรได้นะ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป เขาได้หยุดพักประมาณ สองสาม วัน แต่จากนั้นก็ไปโรงเรียนอีกครั้ง คุณก็นั่งเหงาอยู่ในห้องของเขา คิดถึงเรื่องพ่อกับแม่ของคุณ ขณะที่นั่งอยู่ตรงนั้น แม่ของคุณก็พยายามไปที่บ้านของเพื่อนคุณ แต่ละคนแต่ละคนเพื่อถามหาเรื่องคุณ ขณะที่คุณพ่อก็ขับรถเพื่อตามหาคุณ เขา ดูเหมือนเขาจะไม่สังเกตถึงคุณเลย วันทิ้งขยะมาแล้วก็จากไปแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะลืมเอาออกไปนะ รองเท้าสองคู่ คงเป็นของเขากับแม่แหละ อะไรอ่ะ รูปดวงไฟวิญญาณเหรอ คำใบ้ อะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นคำใบ้สำหรับการได้ ending มี true end ด้วย happy end หนึ่ง happy end สอง true end มีการ อืม บ่วงมงคลเมเจอ อันนี้น่าจะเป็นรูปเหมือน ending นะ เนี่ยมันจะมีรูปดวงตา รูปบ่วง แล้วก็รูป เอ่อ เหมือนให้จดหมายรัก มั้ง ดูเหมือนว่าเขาจะ สั่งอาหารมาเยอะเลยนะ รู้สึกว่าจะมีกระดาษเยอะกว่าที่ก่อนด้วย กำแพงห้องอพาร์ตเมนต์เขาเนี่ย บางจังเลยนะแทบจะได้ยินเสียงเพื่อนบ้านคุยกันเลยล่ะ ได้ยินเสียงเด็กเดินอยู่ข้างนอกด้วย แล้วก็พอรถไฟผ่านมาตัวห้องก็สั่นด้วยแหละ ถ้าอย่างนั้น เขาก็น่าจะได้ยินฉันด้วย ใช่ไหม นี่ ไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ มีเสาโทรศัพท์อยู่ข้างนอก ได้ยินเสียงนกร้องจิบจิบ ห้องอาบน้ำ มาจะเข้าไปอาบน้ำแป๊บแป๊บอืม นี่ เขาก็ดูเหมือนกับปกติทุกที ได้เห็นหน้าด้วย อืม งั้นเข้าฝัน วันนี้เข้าฝันดีกว่า นี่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  คุณไปโผล่ในฝันของเขา มันเหมือนกับว่าคุณได้คุยกับเขาเลย และนั่นทำให้คุณมีความสุข อะ คุณเหนื่อยและพัก อีกสัปดาห์หนึ่งก็ผ่านไป เขาใช้เวลาอยู่ในอพาร์ตเมนต์อย่างน้อยนิดจนน่าตกใจ พอมาคิดดูแล้ว เขาเคยพูดถึงเรื่องทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านหนังสือด้วยนี่ คุณอยากจะไปกับเขาจริงๆนะ แต่ว่าคุณออกจากห้องของเขาไม่ได้ในตอนนี้ คุณเลยนั่งแกร่วอยู่บนพื้น น้ำหนักเดียวที่คุณรู้สึกได้จากร่างกายที่ไร้มวลสารนี้ก็คือความหนักอึ้งของหัวใจคุณ ตะกี้ที่กรอบรูปมันมีภาพด้วย เมื่อคืนหลับไม่ค่อยสบายเลยฮะ อืม มันคืออะไรกันนะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ยังเต็มเหมือนเดิมเลย เหมือนกับเมื่อสามอาทิตย์ก่อน เหมือนว่าวิญญาณคุณจะติดอยู่ที่นี่ ออกจากห้องไม่ได้ ทางทางที่ก่อนเข้ามาเนี่ย มันยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยแท้ๆ จับเกลือแล้วมันรู้สึกร้อนไปหมด ก็ยังคงจิ้มจิ้มอยู่แต่ว่ามันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยและต้องนั่ง เฮ้ย ช่วงนี้เขาดูเหมือนว่าจะถอนหายใจเยอะมากเลย แต่ละครั้งก็ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ คุณสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเขารู้ล่ะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณสงสัยจริงๆ ถ้าเกิดว่าเขารู้ อืม อ่ะเข้าฝันอีกทีแล้วกัน นี่เขาขอไปป่วนในฝันเธออีกครั้งนะ ไปโผล่อีก สวดภาวนา ในฝันของเขานั้น ตัวเขากำลังทรมานกับความตายของคุณ โอ้ แปลว่า พอรู้จักกันใช่ไหม อุ๊ย คุณเหนื่อยและต้องการพักผ่อน ตัวบ่วงมาแล้ว อีกสัปดาห์ผ่านไป คุณอยากให้เขาตาย แต่ว่าคุณคิดผิด คุณได้เข้าใจแล้ว ทั้งหมดที่คุณต้องการก็คือการคุยกับเขา แต่ว่ามันเปล่าประโยชน์ที่จะคิดแบบนั้นแล้วล่ะตอนนี้ อะ แม่ฮะ ตื่นอยู่หรือเปล่าครับ เป็นยังไงบ้างอะ เดี๋ยวผมจะออกไปทำงานนะครับ อยากได้อะไรไหม เอาจริงๆ เราก็ไม่เห็นแม่เขาเลยนะ อาหารเสริมนะครับ แต่ว่าแม่ยังไม่ได้จ่ายเงินคืนให้ผมเลยนะที่ผมซื้อให้คราวก่อนน่ะ อืม ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อมาให้ Game over ไหมคะ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ นี่คือจุดจบของ demo นะ ในตัวเวอร์ชั่นเต็มนั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ฉากจบ เราวางแผนที่จะทำตอนพิเศษด้วย กรุณาตั้งตารอได้เลยนะ เดี๋ยวขอลอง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  นั่นนั่น นั่นแหละ ไอ้นั่นแหละคือ อ่า อยากลองทำอย่างอื่นดูนอกจากเข้าฝันกับพูดคุย น้องโปรเตอร์ไกส์ นี่นี่เห็นนะเปล่า มีดลอยอยู่นะ คุณได้ใช้พลังโปรเตอร์ไกส์ แต่มีดมันหนักเกินไปก็เลยตกลงพื้น โชคร้ายจัง ช่วงนี้ แม่อีกแล้วเหรอ เราน่าจะทำความสะอาดให้มากกว่านี้นะ ฮะ ที่กรอบรูปมีรูปตุ๊กตาฟางด้วย อ่ะลองสาบสิ ว้าว จงตุยซะ มาอยู่กับฉัน คุณสาบเขา คุณภาวนาอย่างสุดหัวใจให้เขาตายเร็วๆนี้ นี่รักกันจริงปะเนี่ย ตุ๊กตาฟางมีตะปูทิ่มด้วย ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยๆนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ แม่บอกว่าเราควรจะไปทำพิธีชำระล้างซะมั่ง แต่ว่าเราไม่เชื่อเรื่องอะไรไสยศาสตร์แบบนั้นหรอก คุณรู้สึกว่าร่างกายที่ไร้ผิวหนังของคุณเริ่มสั่นไหว นี่น่ะ ร่างกายของคุณต้องพยายามบอกอะไรแน่เลย และมันรู้สึกดี นี่นี่ มาอยู่ด้วยกันเถอะนะ มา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  คุณคิดถึงเขาเหลือเกิน ตากำลังจะเปิดแล้ว คุณเหนื่อยและหลับไป เช้าวันนี้เขาก็ยังไม่สังเกตเห็นคุณเหมือนกัน ดูเหมือนว่าเขาจะไปที่โรงพยาบาลเพราะรู้สึกไม่ดีอีกแล้ว เขาดูหน้าซีดมากเลยล่ะช่วงนี้ ได้เห็นสีหน้าที่ดูเหมือนกำลังจะตายของเขาแล้ว ทำให้ในอกของคุณมันรู้สึกตื่นเต้นไปหมด นี่น่ะ ต้องเป็นความรัก ไม่ผิดแน่ อีกไม่ช้า คุณก็จะได้อยู่กับเขา เพราะงั้นคุณเลยตัดสินใจจะรอเขาที่นี่ อืม แต่ว่าได้มีร่างปริศนายืนอยู่นอกประตู ใครอ่ะ คุณไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลย เพราะว่าคุณเพิ่งจะมาถึงบ้านเขาเอง และใช่ ทำไมคนคนนี้จะต้องมาที่นี่ด้วยนะ คุณได้ยินเสียงของคนคนนั้นพูดอะไรบางอย่าง ขับไล่ปะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ แต่ว่า เอ๊ะ เขากำลังพูดกับคุณอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่า แต่มันเหมือนกับว่าเขาพูดกันคนละภาษา เพราะงั้นคุณก็ไม่เข้าใจ บุคคลลึกลับนี่ได้ประสานมือของเขาเอาไว้เข้าด้วยกันอยู่หลายครั้ง ทันใดนั้น คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่า ร่างกายที่ไร้ตัวตนของคุณมันถูกแผดเผา ไม่นะ เจ็บ ปลายนิ้วของคุณเริ่มเป็นสีดำ ปลายนิ้วของคุณเริ่มเป็นสีดำ และกำลังจะสลายไป เล็บของคุณที่เพ้นเป็นสีดำ ตอนนี้มองไม่เห็นอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสิ หยุดนะ มันเจ็บนะ ทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วยอะ ในคอมันแสบร้อนไปหมด ชช่วยด้วย ไม่เห็นเหรอว่าเขาเป็นอะไรเนี่ย เขาถอนหายใจออกมาด้วยความเหนื่อยล้า นี่ เขาอยู่ตรงนี้นะ มองสิ นี่ฉันเอง มองไม่เห็นเขาเหรอ นี่ อุ้ย เฮ้ย ได้ bad end หนึ่งเลย โจเรโชเรโช ไอสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันน่าจะหมายถึงสื่อถึงการกระทำในแง่บวกแง่ลบนะ True End เนี่ยห้ามทำอะไรไม่ดีเด็ดขาดเลย และต้อง อาแสดงออกความรักล้วนๆ Happy End สอง อันนี้ไอสัญลักษณ์แปลกๆอันนี้น่าจะเป็นเกลือมั้ง คุณต้องทำให้เขาได้รู้ว่าคุณคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด ก็สำหรับเกม Decollate Decoration Demo เราขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ Demo เนี่ยน่าจะออกมาแค่ Ending นี้ Ending เดียวแล้วนะ ต้องรอตัวเต็มก่อน ถามว่าน่าสนใจไหม เราว่ามันก็น่าสนใจดีถึงมันจะออกแบบไม่ได้มีอะไรมาก แต่เราว่าถ้าสมมุติเขามีเฉลยให้ว่า อ่า น้องเนี่ยตายได้ยังไงกันเอ่ย แล้วแม่ของพระเอกเนี่ยเขามีอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนจะปูมานิดๆหน่อยๆ ว่าครอบครัวพระเอกน่าจะมีปัญหานิดๆ เอาจริงๆเราชอบเกมที่มันไม่ได้เล่นแค่ในแง่เดียวมีประเด็นเรื่องอื่นมาผสมด้วยแบบนี้นะ คือมันทำให้เกมมันดูมีมิติมันมีอะไรหลายๆอย่าง ถ้ามันแค่เล่นในแง่เดียวอย่าง อ่า แค่มาทำให้แฟนตุ้ยไปอยู่ด้วยกันมันออกจะน่าเบื่อไปนิด อันนี้มันคงมีอะไรหลายๆอย่างแหละ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การกดไลค์จะทำให้มีคนเห็นคลิปของเรามากขึ้นด้วยในแต่ละคลิปนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะขายเกมนั่นเกมนี้ก็ช่วยกันหน่อยนะ นะ บ๊ายบายค่ะ